ซั่นไหว้พระธาตุพนมมาสักการะพี่น้องมากันทั่วสารทิศเห็นหน้าเห็นตามื้อนี้พร้อมกันตั้งแต่มื้อแรกจนมื้อสุดท้ายนี่ล่ะปัจจุบันถึงมันเต้าเอาบุญคุณพอคนก็ออกอังแหน่มาเต็มคุ้มควงสนามคนก็ไหลหลังน้ำมาห้องโหโหบุญด้วยได้คุณศรัทธาจึงได้มาวันนี้หมอรับเดมาแล้วเสียงเซลเซลออกจนอังแม่เอ๋ยรอจะฟังได้เขาจะพ้อยจ้องซอยบุญว่าหาไม่ใหญ่ท้องแปดได้แล้วว่าหาหมอลำโชคชัยได้แล้วเท่าแก่ก็ดีใจให้ก็พากันมาปีโหทั้งเต้นสิได้เห็นต่อแท้มาลำสัมผัสมวลสมควรละบัดนี้ก็มาแล้วให้เบิ่งเอาฟังคักๆนะหมู่เจ้ามือเอิ้นสิเสียดายสิเสียดายน้ำหลังว่าได้ฟังลำหน่อยไผได้ฟังลำข่อยเบิดปีบ่มีเปิดแม่เอ๋ยบุญเจ้าเกิดจังพอเห็นข่อยแต่ละคืนพวกผู้นั่งอยู่นี่ก็ไข่แน่บุญหลายผมสิได้ผู้คนบ่ได้ฟังผมเว้ายามกะเว้นเด้อเจ้ากลับคืนไปเปลี่ยนผู้อยู่เฮือนก็ให้ได้เห็นหน้าผู้คนพวกผสมแม่ซ้อนเฒ่าแก่ผู้ตายไปให้เขาเชียร์กันเด้อว่าพ่อใหญ่ปอมาแล้วให้มาฟังลำข่อยลำปอฉลาดแน่แต่เพิ่นยังบ่ได้เห็นข่อยบ่ลำเพราะว่าบุญเพิ่นน้อยตายก่อนกว่าท่านเห็นผู้ที่มีสีเห็ดอยู่ฟังวันนี้เดือนละที่ปีละครั้งมาฟังลำยาสิบปากคิดว่ายังคอยสั่นดันนากะพาฝนอดสักคนทุกกันแดดกะกันพอหัวแม่เอ้ยขั้นแม่นเอาตัวลัดเล่งซ้ำปาดมาเอาอดสาเก่าเขียวขึ้นบืนคำโชคใช่บอกให้พ้องปอมาลำทั้งผู้โทพกเอิญหลายพร้อมส่งใส่กัน น้องชายผมนี่ดิ เอาล่ะโบเลขแหกหมานรายการโอ้แล้ววันนี้เป็นวันมาฆบูชาประสันกาพระธาตุพนมของเราตั้งตะงานอยู่พุ่นแต่แนวดึงพ่อแม่พี่น้องมาแต่กวงแต่ไก่บ่ฮู้ว่ายังบ่ทันได้ฮู้ ฮู้หยังฮู้ว่าพ่อใหญ่ปอฉลาดน้อยปีนี้อายุอานามหลายปานใด ผู้ละคนก็ว่าสิขึ้นห้านเวทีใดบ่เนาะผู้ละคนก็ว่าบ้านอยู่อูนอนอยู่ไสบ้านฝังใส่แอแพซื้อมือพื้อพระออมปอมพระเยี่ยอยู่ไสมันบ่ เด็กน้อย เอาสิบอกบ้านอยู่อูนอนบอกอายุอานาม ได้ยินแต่ว่าอยู่อุบลอุบลจากบ้านใด ปีนี้อายุเท่าใดบ่แม่นสิได้ซักไม้ขะเท่าขึ้นห้านละบ่พอสั่นผู้ละคนว่า บอกเลยเนาะ เด็กตัวเจ้าเอาข้าบอกเอาเจ้าไว้เนี่ยให้เจ้าเนี่ย มาเด้อพี่น้องเอ้ย ละแบนบางนางจังมาฟังเจ้าฟังบุพังดอกดู ฟังเจ้าฟังบุพังดอกดู พอสิบอกบาดอยู่กำเนิดเกิดมา ผมเป็นลูกชาวนา ชาวสวนชาวไร่บ้านนอง บ่พ่อใหญ่จุ่มเชื้อเครือสาย ฟังเสปันละใจให้ฟังคักๆ พ่อกับแม่เพิ่นฮักพ่อบาดดุนตั้งแต่ผมเกิดขึ้นมาเป็นชายคู่แฝด แต่ต้อย อ้ายมึงนี่เป็นลูกฝาแฝดนี่ต้อย คนที่แรกชื่อว่าเฉลียว คนปราดเปรียวคือผมฉลาด 12 ปี คิดอยากเป็นนักปราชญ์นักเทศน์ มาที่ไปเป็นสังกาเลรับใช้หลวงพ่อ นั่งแอดนาก็จอเพิ่นให้เพิ่นตี ออกจากสังกาเลบวชเป็นเณรน้อย นายหลวงตาเพิ่นปออยู่วัดบูรพา ก่อนสิไปสิมากราบลาบอกเล่า เฮ็ดบ่ถือกระดอนเข้าบักกอกสับหัว แนวเป็นจู้ต้องฟังคำเพิ่นเว้า เชื่อผู้เฒ่ามันบ่เสียหาย เสียก็เสียบ่หลาย คันฟังคำผู้เฒ่า ยามมีบุญก็เว้าให้ผมเทศน์ลองดู เสียงเดตัวยาโพเณรน้อยเพิ่นว่า ได้ยินแต่ก็สานักเทศน์ประเทศ ยาโคบทเสียงนี้บ้านหนองไก่นก ไผฟังแล้วมีแต่คนย่อยกคนยองคนสอง จากเสียงฆ้องเสียงกลองว่าประเทศคักๆ ผมฟังแล้วเกิดว่าผมนี่มักถืกอกถืกใจ พ่อก็เลยพาไปฝากเป็นศิษย์ทั้งเรียนทั้งอ่าน ที่กองลบเสียง ให้นั่นเด้อคือกับสำเนียงเสียงสูงเสียงต่ำ แค่ที่เจ้ากับพนำปล่อยออกลองดูไปกาพวกยาโคพวกเป็นรุ่นพี่ บุญนั่นเด้อบุญสาบเด้อสิบุญพระเวทกันรอได้ยินเสียงละครลำบอนละปี มวนเอเดคนเทเสียงคอทองคำ ที่ชะมีมันลำเรื่องตั้งแต่อ่อน ห้องนั้นอยู่อันวอนเสียงโลกกาเว้า ก็ยินบังเอาข้าจะกล้าเสียงเทศน์ เทศน์อย่างหนึ่งมาเสียดายเสียงเทศน์ พวงมวลยามบุญกาละก็เด้อบุญคุณอาชาผู้สอนสั่ง ผมนั้นเด้อผมสิไปบังบังก่อนเขียนผู้ดอกไม่ออกเอามาทานมาเข้าสู่ยาน แดงต้อยเอ้ย อ้ายมึงบวชอยู่นี่ก็จังสิได้ อยากเป็นหมอลำ แต่มันผมย่างเข้าสู่ศาลา เวลาท่านหลวงตาไปกับรุ่นพี่ บุญจะสาบเดือนเสให้คือเก่าคือหลังเด้อโยมเด้อ คันเป็นหมอลำดังสิกลับมายามใหม่ ลาก็เด้อพ่อใหญ่ลุงตวนตาเสีย ลาก็เด้อน้องมีผู้เคยแข่งขันปาดนี่น้อยปอฉลาดสิไปเป็นหมอลำ ลาก็เด้อไอ้หอมลาแล้วละก่อน สิตัดเด้อสิไปห้องวันวานคือพ่อทองคำ ไปนั่นจะไปหัดร้องหัดลำให้คนเขาเบิ่ง ยกแขนขึ้นเบิ่งเซิงขีดคิ้วเขียนตา ให้นั่นเด้อส่งงานศรัทธาเจ้าภาพใหญ่ ลังเสมันขนาดใหญ่หมอลำหมู่พันดังผมกะติดตามฟังเอาเป็นตัวอย่าง แต่เมื่อนั้นผมย่างเข้าสู่วงการ โอปอนพัฒนาก็อยู่เมืองขอนแก่น พออภรเราแลนเสริมส่งวงการ ออกอากาศนิทานนกยางขาวท้าวอุกำ ทั้งช่อง 5 ขอนแก่นดังทั่วเมืองไทย อังคณางคุณชัยลำเป็นครูพระไปประกวดใส่กะชนะจนชื่อเสียงดังแม่เอ๋ย เขาว่าเสียงระฆังเสียงอ้อยเสียงอิน ลูกคนหินหินแปดคืนเมิดตัว ผู้มีลูกมีผัวก็อยากมาทำข่าว พี่น้องเอ๋ย ตั้งแต่พ่อใหญ่ปอฉลาดน้อยเป็นบ่าวนี่รูปหล่อคอกลมเป็นธรรมดาได้ต่อยเฮา เอ้ย รูปหล่อ ตั้งแต่ก่อนสงของหลากใส่กันเนาะ แม่นอีหลีได้อคุณพ่อไปถามข่าวเอาเด้อ เดี๋ยวนี้แม่ปอยโตขนาด หมอลำปอฉลาดอายุ 87 ปลาย แม่ลูกสาวลูกสาว เจ้าอย่ามาพวกข่อยผู้เสียก่อนนำ
78 บ่แม่น 87 พี่
ข่อยว่าไงซั่น
87 มันบ่ถืก เจ้าอย่าตั๋ว มื้อนี้วันพระอยู่ธาตุพนมเด้อ
บ่แม่นตั๋วเด้อ หลงก่อนลำ อ่ะ ว่าใส่แล้วก็ หมอลำปอฉลาดอายุ 78 ปลาย นี่ลูกสาวลูกชายเต็มบ้านลานพอ อันผู้งามคนหล่อก็บ่ต้องถาม อากระทั่งอเมริกาก็เยอรมันญี่ปุ่นเดิม ญี่ปุ่นผมได้ลำจนมนทั่วโลกไทยแลนด์ คันได้ยินเสียงข้างหมอลำปอฉลาด กะยังเอาหัวตาตาฟอนแอนเป็นวงบ่จะสีจากผู้มีสติลอยหวน สีหน้านวลส่วนอายแล้วนาทอนั้น ตบมือให้ได้เลย 78 สิไปบวชเด้อลูกเด้อ ออกโรงเรียนแล้วก็ไปบวชให้เป็นเจ้าฟ้าเจ้าคุณคือพี่น้องเฮา ผมก็ไปบวช บวชปีแรกก็จบเจียตัวหรอก สอบนักธรรมตรีได้ แดงต้อย สอบนักธรรมตรีได้เด้ออ้าย ปี 2 ก็สอบนักธรรมเอก เอานักธรรมโทได้นะครับ อายุ 12 ปี สอบนักธรรมตรี ปีอายุ 10 ปี พ.ศ. อายุ 12 ปีก็ได้ 13 ปีก็ได้ธรรมโท 14 ปีได้ธรรมเอก โอ้ เก่งขนาดเลย แต่ว่าปีที่ 14 นี่ สอบมหาตก ปีที่อายุ 15 ก็ตกอีก มันมีสาเหตุที่แดงต้อย มันมักสาวนักเรียน โอ้ย เรียนอยู่สิมักสาวนักเรียน มักพ่อใหญ่ทองคำกับแม่ใหญ่เฉย บวชก็เป็นนักเทศน์เด้ ย่ำบุญพระเวท ลอยสาโคปีเมื่อนั้นส่วนดังเสียงหน้าผามันก็ตามได้แล้วเยี่ยวว่าแก บุตรแม่นี่ตาย ตกน้ำแม่ก็คอยคำไปแม่ก็คอยคำมา ก็บ่จบสองสองพันสักแงและกันหายต้นแพงของตาย เป็นนักเทศ บาทสิสิก็ได้ยินเสียงพ่อใหญ่ทองคำ ล่ำนางแต่อ่อนภาคนคร ได้ก้อนเดียวที่ผมล่าสิกเลย ฟังเด้อ ทองคำกับพ่อใหญ่ปอฉลาดลองก็คือกันเด้อ พ่อใหญ่ปอฉลาดมากก็เอิ้นหาฟ้าหาฝนหาแดดหาลมโดน มือนี่ก็สิเอิ้นหาบุญละคันละมา เอา สิกย้อนก่อนนี่ละลองฟังเบิ่งพ่อใหญ่ทองคำ โอ้ย ฟ้าเอ้ยฟ้าห้องห่วง สำรวมใจให้มันทีอายทองคำยังดีคิดว่าน้องน้ำตาย้อย ใส่แต่พอ เอาละบอกกันมาบาดที่จะเธอเลื่อนศพนางห้องแต่งอ่อนตอนสิขึ้นผู้สูงลงคอยคอยกันไปมาน้อง นางจะสองที่กันมีแต่ผู้พาทันเป็นทางที่ทองหาปักขามทางเสด็จกบมีสองข้อขานนาซอเป็นขึ้นเป็นขึ้นใบกบมีทั้งเว้นนางจึงวันวันหนึ่งขอวันเทวโลกคอยสดาวเสียวน้อย ข้ามน้อยผู้ โอ้ย ตอนนั้นเด็กมาแปลงให้ไปย้อยให้แขนยองน้ำก็คันกอบกอรังก็คันกอบกออีบินขึ้นดังเลงพ่อแต่เด็กอยากขันพาคงเสียนต่อเลยรับไปเทินอามสิบังเมืองเงาจานที่นั้นเป็นด้านอามเมืองผ่านกับหลังนางชวนอ่อนเอิญกุมภาเอ้ยกุมภาเอ้ยเราเป็นผีกุมภา ไอ้กุมภา ไม่ใช่เสียงไม่ใช่เสียงหรอก กุมภาเอ้ย กุมภาเอ้ยมาพี่เจ้า ป่านชะเดสิอยู่ใส่ เอ้ยเอ้ยเอา โอตันมันก็พอไทยถึงทานกุมภาฟังวันเสียงสีเยียงหูอยู่ในน้ำแม่นผู้ใดบังเอิญหากูว่าเป็นพี่ขี้นี้ดงบางดีไผ่สิดันดวนถึงกุมภาเอ้ยว่าขึ้นเอ้ยพ่อแล้วก็พอเอาหัวงอขึ้นพ้นน้ำมาจงสองมือนางเลยนั่งมองแต่นั่งท้อง นั่นนั่งยอง โอ้ย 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 ท่านเป็นสนัดต้องเดินดันตะโพเดียวมาแล้วติดต่อยต้องตื่นต้องตำที่บังพอตีไม่ตำไม่ต่อผู้ต่อพอตีไม่ตำไม่ต่อบังพอตีไม่ตำไม่ต่อผู้ต่อมาจำมาเต็มตำท้องคำยำยำเขาเดินเขาอยู่ป่าพบฟังสุดนกเขานั้นมันก็ต่างสู่ขอฟังกระบอกมันขันแปลกกระใจเหลือล้นเพื่อนั่งตนกูนี่เดินทาง ไอ้ก่อน ชาตินี้มันอำ ไปไม่ สุดว่าบอง ไอ้ อำ ตบมือให้พ่อใหญ่ทองคำนี่ ตายแล้วละเท่านี้ก็ได้ พ่อใหญ่แค่หดก็ไปแล้ว พ่อใหญ่ทองคำก็ไปแล้ว พ่อใหญ่ทองเจริญผัวเมียสวงก็ไปแล้ว สมานหงสาก็ไปแล้ว เทพพรเพชรอุบลก็ไปแล้ว ทองมีมาไล่ก็ไปแล้วไปบอกกับรับผู้อื่นแต่แดงต่อยบ่ไปดอก บ่หามือพ่อแม่นบ่ บ่ฟ้าบ่ฟ้า บ่ฟ้าดอก ลำให้หมู่เบิ่งสิ บ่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 ฟ้าดอก นี่แหละ แบบ ว่าแบบพอสลาดน้อยบ่ คันแบบพอสลาดน้อยมานี่ก็เอิ้นหาฟ้าหาฝนแล้ว สิลำก่อนหนึ่งดังที่สุด ก่อนลำก่อนนี้อัดไว้ตั้งแต่อายุ 25 เดี๋ยวนี้ 78 ปี ซอยเด้อ ต้อยต้อยหาเทียนหลงซอยเด้อ มาดีทำน้องพญาปอสลาได้วันนี้ เอิ้นหาฝากไว้เนาะ โอ้ย ฟ้า ฟ้าห้องโยน ขึ้นลอยคอ กันกบซอนเดลนา เหลือวันนี้มาเสียนอีนางมาเสียนอีน้องมาคอยจง สอนแต่งทางนาง โอ้ยไปนอไปนอ อันนี้พ่อใหญ่ปอเด้อดิเด้อ เหลือบัดนี้เธอนี่ปอฉลาดน้อยสิได้คองหาแฟนเด้อละน้องหาทะแดดเมืองเหนือสิลองลงเมืองไทย หาเมืองไทยก็จดเตียได้ยินเสียงอ้าย วอนวอนในกรุงเทพมหานครพี่กบอนวอนเอิ้นหาน้องแม่นบ่มี ลงที่นี่คืออย่างมันปอกพวงสตาพวงบ่ได้กินน้ำทางเขาเรียนว่าเดินไปพนังทองหักบ่มาพัทยากะลงแล้วบ่เห็นมาเอารถแล่นหาดบางแสนลุงบางผ้าบทเคยเอาสินสะบอนหรือว่าแก้วกำกอง โอ้ยสิขึ้นโซมือสาดที่แล้วพี่กาทับน้ำสิบอนได้กาตาคางไปสุรินทร์งามสักบ่เห็นนางแก้มเป็นเบิร์นไปน้องเห็นแต่สู่เพิ่นเอ่ยเห็นแต่แฟนเพิ่นเอ่ยเปลี่ยนหน้าไทยสะอ่อนเมืองอุดรพี่ก็ไปหาน้องหานางยังงานทองป่าแล้วพี่ก็ขึ้นหาน้องสุดบ่มีสายสองเขยยืน แสนอะไรเอ่ย อายก็จอมพลัง เอ่ย โอ้ยงานไอ้ธาตุพนมบ่เห็นมานั่งไหวซาเลยห้องห้องอยากอาย อยากให้ดีอยากให้ไปฟังซ้ายอายไปนั่งอยู่ริมโขงคุณแล้วคิดเห็นเด้คิดถึงให้เฮาหักคอกันแต่ปางทุน แต่ว่าบุญเฮาสั่นบ่เห็นกันคนหลับฟังไม่แต่ยังอยู่ คอยกันกันน้ำตา กันก็บังแต่ฟ้า น้ำไหลพาอยู่ลำเอียง โขง เสื้อ จงเหยียดใจเฮาขาดกระเด็นน้อไปแล้ว แต่หัวใจมันติดแป้วตามทางบ่ได้ย้อน บุญบั้งไฟยโสธรหาจนสายอ่อนอาบ่เห็นน้องกินไอ บุญบั้งไฟกันจนแล้ว เสียงเซลเซลบ้านเพิ่นตาม สาวบางพวงผู้มันเมือบ้านผู้สุขอน ฝนกะนินอับย้อย ฮับอาบกะเป็นฝอย ยี่สิไปคอยบ่อนได้เสียงน้อง เบิดเสียงกอกเสียงฆ้อง สิลบหน้าเก่าบ้าน นางสิไปหาอยู่บ้านเสียงน้อง แม่บ่นางว่า แม่บ่นาง ส่ำนี้ล่ะหมอลำเฒ่า หมอลำเฒ่านี่บ่คือพระเฒ่าเด้